สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ปลูกอะไรมั่ง
โอ้ตอนนี้ปลูก มีที่เพิ่มปลูกเพิ่มมาใหม่มีมะละกอค่ะแล้วก็มะเขือตามป่าไม้เศรษฐกิจ แล้วก็มีมะนาว
ครับแล้ว
แล้วก็ส้มโอ
แล้วก็มีอะไรเสริมมีรายได้
พืชหมุนเวียนก็จะมีกวางตุ้ง ถั่วฝักยาว ตอนนี้ถั่วฝักยาวเริ่มหมดรุ่นไปแล้ว
เอาหมดรุ่นนะ
หมดรุ่นแล้ว
ได้ ขายได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับ
ขายครั้งหนึ่งก็ประมาณ200-300 บาทอยู่ค่ะ
แล้วก็กล้วยเสริม
กล้วย
กล้วยมีทุเรียน
มีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือ ผลผลิตที่เก็บมาก็ต่อเดือนอยู่ประมาณ2-3,000 บาทต่อเดือนค่ะ
รายได้ต่อระยะนะ
ค่ะ
ครับอ๋อเนี่ยมีกับเป็นตะไคร้เสริมเป็น
มีตะไคร้ มีมะนาวค่ะ
มีไม้เศรษฐกิจด้วยใช่ไหม
มีไม้เศรษฐกิจด้านนี้ค่ะตอนนี้ก็มีผลผลิตก็มีพริก
ต้นจะมีพริก
มีพริกค่ะ
ก็เก็บ
พริกเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้
ได้ นะหมุนเวียนได้รายวันนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมี
ช่วงนี้ ครับ
มะเขือพวง มะเขือพวงนี่ใกล้จะเก็บได้อีกแล้ว
ครับอ๋อเนี่ย
มะเขือพวง มีกวางตุ้ง
ส่วนหมุนเวียนนี่ปลูกเต็มมะเขืออะไรยังมี
คะน้า
ครับ
มะเขือ มะเขือตามป่าไม้เศรษฐกิจ
ร่มเงา
ร่มเงาค่ะ
ปลูกร่มเงา
เริ่ มสูงแล้วเริ่มเป็นร่มแล้วค่ะ
ไม้ใหญ่ นี่ก็ปลูกผักผลไม้ได้ใต้โคนได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ถั่วฝักยาวเริ่มหมดรุ่นไปแล้ว
ครับ ที่บ่อนี่ขุดไว้เคยเลี้ยงปลาอยู่ใช่ไหม
เลี้ยงปลามีปลานิลค่ะ
ครับปลานิลปลาดุกรวมมา
ปลานิลปลาดุก ปลาช่อน
เคยได้ขายบ้างแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็พอ เอาไปทำกับข้าว
ครับ ลดต้นทุนนะ
ลดต้นทุนค่ะ
รายได้ มะเขือนะเสริม
นี่ค่ะมีมะเขือเนี่ยกำลังออกดอกเลย
ครับ เดี๋ยวนี้เริ่มออกดอกครับจะได้เก็บต่อไป
ดอก ค่ะ
ครับ
มีมะเขือ นี่นะคะ ก็ปลา
ครับมีบ่อปลา
มีหอยเชอรี่ทอง
มี อ๋อเลี้ยงหอยเชอรี่ทองเสริม
หอยเชอรี่ทองเสริมด้วยค่ะ
ครับ แล้วบ่อใหญ่นู้นเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลานิลค่ะ
ปลานิล ก็ใหญ่แล้วนะ
ค่ะตัวหนึ่งก็ประมาณเกินครึ่งโลแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ตัวใหญ่แล้ว นี่แหละค่ะบจท
นี่ก็มี
เขาให้โอกาสเรา
นะ
ให้โอกาส
ทางรัฐบาลเขา ที่มีช่วยเหลือกับคนยากไร้ที่เรามีที่ดินทำกินเราก็ขอบคุณทางหน่วยงานเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขาดน้ำสักนิดนึงนะเราต้องมีน้ำเติม
ค่ะ
มันจะได้ดีกว่านี้หน่อย ตอนนี้น้ำมันน้อยลง
น้ำน้อยลง
ทิ้งช่วงมาหลายเดือน
พริกนี่ก็เก็บได้ทุกวันเลยนะคะพริกเนี่ย
ครับ พริกเนี่ยมีรายได้อยู่
ค่ะ
พริกเก็บครั้ง พริกก็ราคาดีช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีรายได้เสริม
กล้วยก็มีมั่งนิดๆหน่อย
กล้วยนี่ก็ตัดได้ทีก็หลายบาทแล้วนะต่อปีหลายเครือเครือก็ไม่ต่ำกว่า100
ๆหลายบาทค่ะ
200แล้วนะ
ค่ะ
กล้วยก็ปลูกหลายชนิด
หลายชนิดค่ะมีทั้งกล้วยหอมเล็บมือน้ำว้า
อ๋อ ครับ
ไอ ผักมุก กล้วยหินที่เขาใช้เลี้ยงนก
ครับ นี่มะนาวก็
มะนาว มะนาวก็เริ่มเป็นลูกแล้ว
ครับเนี่ยแปลงนี้ ครบวงจร
ค่ะ
เนี่ยเราทำโครงการพระดำริป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามนี้เลยโครงการ
มะนาว มะนาว
เราอยู่พอเพียง เราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรนะเราอยู่ในสวนเราก็สบายใจอากาศอะไรก็บริสุทธิ์ มลภาวะอะไรก็ไม่มีนะเราก็อยู่กันเนี่ยร่มเย็น ครับ
ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ให้โอกาสที่ดินทำกินให้กับประชาชน ได้ มีชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ